สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่กันอีกแล้วนะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันสอนวิธีการสร้างรายได้แล้วก็วิธีการสมัครสมาชิกของแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับผมนะก็แอปนี้ก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมามาเจอกันอีกแล้วนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับที่เราจะมาแนะนำในส่วนของช่อง ANC Studio ของเรานั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยทุกคนนะครับผมนะก็ถามว่าใครนะครับยังไม่ได้กดไลค์ช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาแอปใหม่ๆนะครับหาเงินฟรีนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วในส่วนของแอปหาเงินใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Amazing Video นั่นเองนะครับผม สำหรับแอปนี้นะครับมีพื้นที่ในการติดตั้งที่เราต้องเตรียมไว้อยู่ที่หกสิบเจ็ดเมกะไบต์นี่ทุกคนนะแล้วก็ยอดดาวน์โหลดที่ หนึ่งหมื่น ดาวน์โหลดแล้วแล้วก็อายุสามปีขึ้นไปก็เล่นได้แล้วทุกคนเนาะเกี่ยวกับแอปนี้นะครับเปิดเมื่อวันที่ วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยทุกคนประมาณสองสัปดาห์นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Android ที่รองรับก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป นะครับผมแล้วก็เวอร์ชันของแอปนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเป็นเวอร์ชัน แรกเลยนะครับเดี๋ยวเรากดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับกำลังทำการดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะสู่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วก็ติดตั้งพวกนี้ทุกคนเนาะ โอเคนะครับก็กำลังติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ทางระบบของสแกนและทางระบบของโทรศัพท์ Xiaomi นะกำลังสแกนความปลอดภัยอยู่นะครับ ก็ถ้าใครใช้โทรศัพท์ Xiaomi เหมือนผมนะก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัยของแอปพลิเคชันด้วยนะถ้าหากว่าใครสนใจสมาร์ทโฟน Xiaomi สามารถที่จะกดที่ตะกร้าได้เลยทุกคนนะครับผมแปะไว้เนาะ โอเคนะครับตรงนี้ก็เปิดแอปเลยนะครับผมนะก็ Amazing Video Cash Cash นะ Cash Earn App นั่นเองนะครับผมนะโลโก้สวยทุกคนเนาะ ในส่วนกระบวนการนี้คือการสมัครสมาชิกนะไม่ต้องแก้ไขอะไรทุกคนนะกดคำว่า next ได้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ sending แล้วก็กด next ไป next ไปต่อแล้วก็ next ต่อไปได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าการหารายได้ของแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับผมนะเมนูตรงกลางก็คือเมนู Library uh Develop It นะ with YouTube นะอ๋อเป็นการดูวิดีโอจาก YouTube อ่ะเดี๋ยวเราลองค้นหา อ่าชื่อช่องของเราเลยดีกว่านะครับผมนะ อ่าค้นหาชื่อช่องนับ ANC Studio กดค้นหาเจอไหม ไม่เจอทุกคนนะ แสดงว่าเป็นคลิปที่เขานั้นส่งมาหรือไม่อ้อเจอช่องช่องหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าถามว่าเราพิมพ์ว่าหาเงินเข้า wallet ละมันจะมาไหมอ่า นี่ทุกคนนะ มีเนาะ มีในส่วนของช่องไทยเราทุกคนนะ เออ ทุกคน อ่า แล้วก็เออ เจอแล้วทุกคนนะ ช่องเราก็มีเหมือนกันนะ อ่า แสดงว่าแอปนี้นะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอของ YouTube นะครับ แล้วก็ทำรายได้ได้นะครับ มันจะมี Trending in Thailand นะ ที่เป็นเทรนอยู่ตอนนี้ แล้วก็ Film and Animation นะครับ แล้วก็ Music นะครับ อ่า เพลง แล้วก็ Short นะครับ อ่า Sport นะ คือกีฬา Gaming ก็คือเกมนะครับ สายเกม แล้วก็ Comedy นะครับ ประมาณตลกเฮฮาเนาะ Entertainment นะครับ ประมาณว่า Entertain แหละเนาะ แล้วก็ Non Profit อ่า Activate ประมาณเป็นการออกกำลังกายแล้วเปล่าตรงนี้ทุกคนเนาะ โอ้ อ่า ดีเลยทุกคนในส่วนของของของการหาเงินด้วยการดูวิดีโอนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นก่อนเลยนะ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของ Library เนาะ ก็คือจะมีเพลงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ล่ะ ซ้ายสุดนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับผมนะ ก็จะมีมันเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือ Milestone นะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนก็คือคัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ไปแปะนะ ไปแนะนำได้เลยนะครับ การการเชิญเพื่อนตรงนี้จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรา verify ไปนะครับ มาที่เมนูนี้ต่อทุกคนนะ เมนูนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ playlist เหมือนสมมติว่าเราเราเลือกเพลงนะ เราก็มาใส่ที่ playlist ได้นะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายล่ะ คือเมนูการทำ offer นะครับ อ่า นี่คือการทำ offer ทุกคนเนาะ ก็มี offer hot offer แล้วก็ task offer แล้วก็ survey offer นะ ถามว่าผมแนะนำที่สุดก็คือทำ survey offer นะครับผมนะ การถอนเงินล่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมยังหาเมนูถอนเงินไม่เจอเลย อ่า นี่ทุกคนนะ เมนูถอนเงินนะ กดที่โปรไฟล์เลยนะครับ กดเข้าไป นี่ทุกคนเนาะ กดที่ withdraw ต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับผมนะ เมนูถอนเงินก็เหมือนเดิมเลยนะ สามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์นะครับผม อ่า โอเคเลยนะ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาที่เมนู เมนูหลักเลยเนาะ เมนูเพลงเนาะ ไม่ใช่เมนูวิดีโอนะครับ กดไปที่วิดีโอเลยนะครับผมนะ ก็คือเมนูตรงกลางนี้ทุกคนนะ กดปั๊บเลย แล้วก็ผมขอเลือกวิดีโอไหนเอ่ยนะ แต่ว่าผมขอเบลอนะ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ไปทุกคนนะ อ่า ผมเอาอันนี้แล้วกันเนาะ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็อันนี้คือมันจะมี อ่า ad นะครับ ให้เราดู ad ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดไปนะ กากบาทปิดไปเลยทุกคน อ่า นี่ทุกคนนะ อันนี้คืออยู่ในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ เรากด play ไปนะ ตอนนี้วิดีโอนี้ความยาวประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็จะมี อ่า up next ก็คือว่าวิดีโอถัดไปนะครับ ที่มันจะเล่นต่อนะอยู่ข้างล่างทุกคนนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ว่ามันจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอกดหัวใจก่อนเลยดีกว่านี่กดหัวใจ ถ้าเราจะ add to playlist ก็คือ add ได้คือเพิ่มใน playlist ของเราได้นะครับ เราก็สามารถไปชมได้ สมมติว่าเราเลือกเพลงแล้วก็จะไปชมได้ตรงนี้เนาะ อ่า นี่ทุกคนนะ นี่คือเป็นในส่วนของ อ่า มันก็ได้เงินอยู่เห็นไหมทุกคนนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะ อันนี้คือเราเปิด เราเปิดไปนะครับ แล้วก็มันก็ทำรายได้ไปทุกคนนะครับผมนะ อ่า เห็นไหม มันก็ทำรายได้ให้กับเราไปเลยนะครับวันนี้เนาะ ก็นะตอนนี้ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ดอลลาร์แล้วทุกคนนะครับผม เดี๋ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนนะให้ให้ทางแอป ให้ทางแอปเขา run วิดีโอไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับผมนะ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาจบที่ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณ ห้า นาทีแล้วกันเนาะ โดยปกติที่เรารีวิวมาของแอปเหล่านี้ผมก็จะรีวิวประมาณ ห้า นาทีในส่วนการเปิดแช่ไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ไปกี่ดอลลาร์กันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีทุกคนนะครับผมตอนแรกก็คือจะให้ผ่านแค่ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบ นาทีก็สามารถที่จะทำเงินได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะวิธีการที่เราจะหยุดก็ให้เรากดหยุดตรงกลางคือ pause ได้เลยนะครับผมนะกดตรงนี้เลยนะครับปั๊บเลยเนาะแล้วก็นะครับน่าจะเป็นการย้อนกลับทุกคนนะคือกดที่เมนูย้อนกลับตรงนี้แหละ อ่ะนี่ทุกคนนะคือจะได้ไปนะครับประมาณนี้เลยเนาะก็จบ session นี้นะครับก็คือจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสองห้า ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแต่ถ้าหากว่าเราจาก continue ก็คือกด continue ได้เลยตรงนี้แล้วก็กด play ได้เลย มันก็จะทำการเล่นต่อได้เลยตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าผมขออนุญาตนะครับหยุดแล้วแล้วก็กด end session นะครับตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับใน balance ของเราก็จะมีเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะส่วนเมนูนี้นะครับอ่าถัดไปเลยตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของ library เนาะก็ถ้าเรากดเล่นไปนะครับผมมันมันก็จะมีในส่วนของเพลงนะครับ มันก็จะทำการเล่นอยู่นะครับ ตัวจับเวลาก็คือจับเวลาของเกมของเพลงนี่แหละเนาะคือ แล้วก็จะมีในส่วนของเงินนะครับ มันก็จะขึ้นค่าเงินอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด นะครับอ่าก็ผ่านไป สิบห้า นี่ทุกคนเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามศูนย์ เลยทุกคนนะ มันก็จะ run ไปแบบนี้แหละนะ เดี๋ยวผมจะหยุดไปนะครับผมอ่าได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเมื่อกี้ ส่วนเมนูถัดมานะครับ เมนูตรงนี้คือเมนูการแนะนำเพื่อนก็คือกด copy ลิงก์นี้แล้วก็เชิญเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ถามว่าเพื่อนของเรา verify จนครบ ห้า คนนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ เพื่อนของเรา verify จนครบ สิบ คนก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ คนที่เราแนะนำ verify จนครบ ยี่สิบ คนก็จะได้ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้า verify จนครบ ห้าสิบ คนก็ หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่งร้อย คนก็ สองจุดห้า ดอลลาร์ สองร้อยห้าสิบ คนก็ ห้า ดอลลาร์ ห้าร้อย คนก็ สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพัน คนก็ ยี่สิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้คือเป็นในส่วนของวิดีโอที่เราชื่นชอบนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ที่ผมกดหัวใจไปเมื่อกี้ทุกคนนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นในส่วน offer นะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่า offer ที่ผมแนะนำที่สุดคือการทำ Survey Offer นะครับ อันนี้คือจะดีที่สุดแล้วทุกคนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องโหลดแอปนะครับ แล้วก็เหมือนว่าแอปนี้นะครับ มันมี offer ของ Survey นั้นหลายค่ายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของ Rapido แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ Theorem Reach นะครับ แล้วก็ Profis แล้วก็ BitLab นะครับผมนะ ก็เป็นค่ายดังๆเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ ก็ไปร่วมทำได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินก็คือกดที่เมนูนะครับ นี่เลยนะโปรไฟล์ของเรา แล้วก็กดที่ withdraw ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกการถอนเงิน ถ้าว่าเงินของเราถึง ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ เออ หกแสนเก้าหมื่น เหรียญนะครับ หกแสนเก้าหมื่น coin นะครับ หรือ หกแสนเก้าหมื่น คะแนนนะครับ ก็สามารถถอนเงินได้เพราะว่า TrueMoney ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถามเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ